จังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวเคลื่อนที่นะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยและประชาชนในพื้นที่ห่างไกล นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว ที่วัดหนองป่าตองหมู่ที่ 2 ตำบลหนองยาว อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราเนื่องในโอกาสที่จังหวัดฉะเชิงเทราได้รับพระราชทานเป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 35 ของประเทศ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2515 เพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จึงได้มีการให้บริการด้านการรักษาพยาบาล ป้องกันโรค และการฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ประชาชนโดยหน่วยงานที่เข้าร่วมได้แก่โรงพยาบาลพนมสารคาม และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพนมสารคาม ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ป่วย 3 ราย ในพื้นที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ จัดพิธีต้อนรับไฟพระฤกษ์การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 7 อย่างสมพระเกียรติ โดยนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานพิธี ณ ศาลากลางจังหวัดชลบุรี พร้อมทั้งอัญเชิญไฟพระฤกษ์เพื่อเก็บรักษาที่ห้องเจริญธรรม ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัด ไฟพระฤกษ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกแทนพระองค์ และพระราชทานไฟพระฤกษ์ในพิธี พระตำหนักใหญ่ วังสุโขทัยเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2568 เวลา 14:30 น.สำหรับการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 และกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 7 จะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี โดยฉลามเยาวชนเกมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม ถึง 3 เมษายน 2568 และข้าวหลามเกมระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 เมษายน 2568 พร้อมพิธีเปิดในวันที่ 23 มีนาคม ณ สนามชลบุรีสเตเดียม ส่วนทางด้านนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการมอบเงินรางวัลให้แก่นักกีฬาและผู้ฝึกสอนที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดตราดโดยสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดจัดขึ้นที่ห้องประชุมศูนย์ฝึกกีฬาในร่มจังหวัดตราดนางสาวชมพูนุช เจนช่างใจคิดผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดได้กล่าวว่าทางคณะกรรมการกีฬาจังหวัดตราดได้มีมติในการประชุมครั้งที่ 1/2568 2568 เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2568 ให้จัดสรรเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น 788,000 บาท แก่นักกีฬาและผู้ฝึกสอนที่เข้าร่วมการแข่งขันในปี 2566 ถึง 2568 ประกอบไปด้วยการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ กีฬาแห่งชาติ และกีฬาแห่งชาติสำหรับคนพิการ ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้กล่าวว่าจังหวัดตราดมีนโยบายสนับสนุนการพัฒนากีฬาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับนักกีฬา และส่งเสริมความสามัคคีและจิตใจที่เข้มแข็งในชุมชน